สวัสดีครับกับผู้ Chao Service นาทวีนะครับนะ วันนี้ก็เคสหนึ่งแล้วครับวันนี้ก็ Isuzu ที่มานะครับนะเครื่อง ซี เจ ตัวนี้ปีเก้าห้านะครับนะเขาเรียกว่าหน้ายิมครับรุ่นนี้ Isuzu รุ่นหน้ายิม นี่นะครับนะ รุ่นนี้รุ่นหน้ายิม ครับคันนี้ก็ลูกค้าก็ มาบอกว่า ก็ไปใต้น้ำมันเครื่องครับมันเครื่องมันหล่นมากเลย ถึงทางร้านที่เขาใต้น้ำมันเครื่องครับก็ว่ามีกลิ่นโซล่านะครับนะ น่าจะมีปัญหาเรื่องโซล่าลงอ่างครับกันนี้ ทางร้านอ่าน้องก็เอามาให้ทางร้านที่ผู้ Chao Service ครับ มามาดูนะครับนะ ก็สมาตีไซส์ที่ว่าโซล่าลงอ่างก็คือ คือตัวปั๊มโซล่านะครับนะ ที่ทางนี้เราก็ได้ทอดปั๊มโซล่าไปแล้วนะครับนะจุดนี้เราได้ทอดปั๊มโซล่าไปแล้ว ครับ ก็มาเล่ปั๊มโซล่านะครับนะ ลองมาดูปั๊มโซล่า อ่าครับเนี่ยสาเหตุของมันครับอืมสาเหตุที่ว่าโซล่าลงอ่างครับนะเนี่ยตัวนี้ซีล ซีลที่อยู่หน้าปั๊มนะครับเดี๋ยวนี้ครับ ซีล อ่านี่ครับซีลตัวนี้ อยู่หน้า อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ในหน้าปั๊มเลยตัวนี้ครับหน้าปั๊มโซล่า ครับแต่ว่าใต้ดีนะครับนะผมขอแนะนำครับนะเราอย่าเปลี่ยนเฉพาะซีลตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะ เปลี่ยนให้หมดเลยครับนี่โปรลูยางโรลิงตัวข้างตัวนี้นะครับนะ นี่ตัวคว้ามัน ครับ นี่ตัวถ่ายตัวนี้นะครับนี่ตัวเจ้าปัญหาไปครับตรงนี้ ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้พอตัวนี้แน่นปั๊บ มันจะดันออกตรงนี้ครับไม่ดันออกข้างก็คือดันออกขวาหรือว่าดันออกถ่ายครับจุดนี้ปล่อยยางโอลิงพวกนี้มันคือมันแข็งเลยครับนี่อืมเลยตอนนี้ตัวนี้เบนแป๊บเลยครับแข็งถือเลย ครับเราทำการให้ช่างก็เปลี่ยนทีเดียวเลยนะครับนะมันจะชัวร์วะแล้วก็จบด้วย ไม่ต้องไม่ต้องเตียโยนกลับอยู่พวกนี้ครับนะ ทำทีเดียวจบ ไม่ต้องมีปัญหาอะไรก็อะไรทีครับครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ แค่แนะนำว่าเมื่อทอดปั๊มโซล่าเลยครับเราจะเปลี่ยนซีลตัวใดตัวหนึ่งครับคือเปลี่ยนในทีเดียวครับนะ มันจะได้จบทีเดียวเลยครับผม ครับ คันนี้ก็ เหมือนที่บอกนะครับนะ คือปัญหาก็คือ โซล่า ลงอ่างเครื่องครับ บางขั้นนะครับนะที่เจอมากก็ เครื่องนี่รั่นเลยครับแต่ว่าโซล่าเข้ามาเกินครับนะโซล่าถึงมันดันขึ้นนะครับนะ มันอัดขึ้น จนว่าบางคันในเครื่องนกก็ยังครับวันก่อนมีอยู่คันนึงครับตัวรากอนเครื่อง ซี เจ กันครับตัวคันนั้น โซล่าลงอ่างมาเกินครับคันนั้น จนว่าเครื่องนี้เร่งเร่งขึ้นเองเลยครับ สุดท้ายก็คือเยี่ยมครับเยี่ยมซูปหนึ่งตกลงครับได้ทำการแก้ไขไปให้ครับ กับเจ้าของวันก่อน ทำลูกซุปไหมไปวันก่อนครับนะอันตรายด้วย บางคันจนว่าควันเข้าพื้นเลยครับบางคัน พอเคเคมันก็แรงขึ้นมาอีกเลยครับเหมือนกันนะครับนะควันข้าวเลย ครับ อันตรายครับพวกนี้ครับ เวลาเรายกเดินทางอยู่ไปไหนครับนะลองตกสายมันเครื่องเลยแต่ก่อน ถ้าไอดีครับคือตอนเช้านะครับก่อนเดินทางเราก็ดึงสายมันเครื่องเลยก่อนก็ได้ครับเพื่อความปลอดภัยครับถ้ามันเครื่องขึ้นมาจากสายวัดมาเกินแล้วครับนะ เราก็ไปปรึกษาจังเลยครับตรงนี้ครับนะตามจังเอาว่าอ๋อใส่รถ ใส่น้ำมันเครื่องมันหล่นมาจังอ่าครับนั่นนะครับเราขับไปห้าจังก่อนนะครับนะครับ ขนเดินทาง ครับก็เช็คหนามเช็คมันเบรกเช็คมันเครื่องนะครับนะ เพื่อความปลอดภัย กับตัวรถและตัวเราด้วยตัวเราด้วยครับผมครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับนะ ก็คือไซส์ที่ว่า น้ำมันเครื่องลงอ่างก็ได้เนี่ยครับไซส์ของมันครับก็คือซีล อ่าซีลตัวหน้านะครับรัวนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็ อ่า ไม่มีอะไรมากครับนะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ที่ได้เจอมานะครับนะ ครับผม ขอฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกันนะครับนะกับอู Chao Service นาตาวีครับผม ครับขอ ขอสวัสดีครับ